ค่ะมาพบกับช่อง P
เอส Channel
Channel วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ แต่เราจะมีตัวช่วยก็คือ นี่ นะคะเล่าประสบให้หมุนตรงนี้นะคะ เพื่อเล่าประสบการณ์ชีวิตเนาะ เริ่มจากพี่โบก่อนเลยค่ะ หมุนนะคะ พี่โบได้
ใส่ชุดผิดวัน
ใส่ชุดผิดวันนะคะ เล่าค่ะ
ใส่ชุดผิดวันเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นวันพุธใส่ชุดนักเรียนอย่างนี้ค่ะ หรืออะไรยังไง มีเล่าไหม
ไม่มีนะ
นั่นน่ะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยใส่ผิดนะ
นั่นน่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นนัดกับเพื่อน
หนีเรียนนะคะ ก็คือแบบ ตอนมหนึ่งก็คือ เราติดพี่เขามากแล้วทีนี้ มีวิชาหนึ่งที่สองชั่วโมง แล้วก็เลยหลอกครูว่าเราเจ็บท้อง เพื่อที่ เพื่อที่จะกลับบ้านมาอยู่กับพี่เขานะคะ เราเร็วมาก นี่นี่คือประสบการณ์นี้เนี่ย ถ้าวิชาไหนมีสองค่ะเพื่อเราก็จะบอกครูว่าเราเจ็บท้องนะคะ
ใครให้ดูอย่าไปทำตามนะไม่ดีมาก
นะ
ๆนะจมน้ำอืมมีมีมีอยู่สองครั้งจมน้ำ
จะจนะ ค่ะ ว้ามา
จะเล่าคร่าวๆโอเคนะมันก็ไม่ค่อยจำได้เท่าไหร่ตอนนั้นไปหาดดอกเกตหาดดอกเกตตรงมันจะมีผันน้ำผันน้ำที่มันจะเป็นที่มันเป็นน้ำตกแล้วมันมีหินเยอะๆอะตอนนั้นน่ะไปเล่นน้ำกับพี่แล้วตอนนั้นอยากเล่นแบบไม่ไม่ไม่ใช่ห่วงยางอ่ะแล้วทีเนี้ยก็เอาห่วงยางออกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆมันจะเป็นเหมือนหลุมอ่ะเหมือนหลุมเราเดินไปมันก็ก้าวไปก็จมเลยตอนนั้นอ่ะสำลักสำลักน้ำเยอะมาก
เกือบตาย
ตอนนั้นตอนนั้นพี่มาช่วยทันตอนนั้นน่ะถ้าพี่ไม่มาช่วยตอนนั้นก็คือตายเลย
อ่ะของเรานะคะ
ใช่
อ่ะของเราได้หนีเรียนกฎหมาย
ได้ซ้ำก็กดใหม่
ของเราได้ผีหลอกนะคะ ก็ผีไม่ได้หลอกนะคะ
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เคยเจอแต่ไม่เคยลบหลู่นะ
ค่ะ ถูกต้อง
ขโมยเงินพ่อแม่เหรอเมื่อก่อนนี่บ่อยมากบ่อยแต่ก็ไม่เยอะนะทีละห้าบาทสิบบาทแต่แม่ก็ไม่รู้หรอกจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตอนนั้นแหละก็ขโมยแบบไปเล่นเกมอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ไม่เด็กติดเกม
<laughs> ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้
อ่ะของเราแบบ
เข้าค่ายลูกเสือเหรอ
เข้าค่ายลูกเสือนะคะ
ใช่
ก็เป็นอะไรที่สนุกแต่ก็ เป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันค่ะ ช่วงก็คือช่วงมหนึ่งที่ไปเข้าใช่ไหมก็คือ เรามีแฟนซึ่งแฟนแล้วก็คือพี่เขาใช่ไหมคะเราก็จะ ร้องไห้หาแต่พี่เขานะคะจนเพื่อนเราบอกว่ามึงจะร้องทำไม
นี่คือประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หึงแฟนจนร้องไห้ บ่อยบ่อยแล้วก็ ไม่รู้จะเล่าเหตุการณ์ไหนอ่ะมันบ่อยมาก
เสร็จแล้วใช่ไหม
หึงแฟนจนร้องไห้ใช่
โรคต่างๆก็คือเคย
โรคต่าง
เป็นโรคซึมเศร้าจนแบบอยากคิดอยากจะฆ่าตัวตายแบบเอามีดมากรีด กรีดตัวเองจนเป็นรอยแบบ จนเพื่อนแล้วก็ขู่เตือนแต่ก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ
ๆแล้วก็มีครั้งหนึ่งเป็นปอดอักเสบด้วย
ใช่ค่ะปอดอักเสบ
ใช่
ดมควันอะไรไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็หายแล้วนะ อืมจะได้คำไหน ถูกลวนลามทางเพศ อืมไม่เคยอันนี้ไม่เคยอันนี้ไม่เคยเลยนะ
นั่นแหละ
ใช่
เขาว่าลูกเสืออะไร
อันนี้อันเดิมอันเดิมเราจะไม่เราจะไม่เอานะ
ถึงแฟนจะร้องไห้ก็คือ มีพี่คนนึงที่สนิทกับ พี่โบมากแล้วเราก็แบบ เขาทำเกินไปแล้วทีนี้ก็ เรา ก็มาพูดอธิบายแล้วก็ แบบพูดทุกอย่างแล้วก็แบบให้พี่เขาเลือกว่าจะเลือกใครพี่เขาก็เลือกเราแล้วทีนี้ก็ มันก็คือการที่แบบหืมจะร้องไห้
ใช่ ชวนเพื่อนหนีแฟนเก่าโอ้
ช่วยช่วยอะไร
<laughs> ยาวมากๆก็คือแบบเรามีเพื่อนคนหนึ่งเว้ย เพื่อนสนิทเลยแหละ เล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กอืม <laughs> เล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโต
อืม ค่ะ
แล้วก็คบกับทอมคนนึงแต่ว่าทอมคนนั้นน่ะเขาก็อายุเยอะแล้ว ก็รุ่นแม่ก็ว่าได้แหละเนาะใช่ เขามันก็ ตบตีกันบ่อยอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบอยากให้เพื่อนแบบหลุดจากตรงนี้ไปอะไรประมาณเนี้ย เราเลยช่วยช่วยพาเพื่อนหนีแต่ก็ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะ
แต่สุดท้ายเป็นไงคะ หมาใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น
นั่นแหละ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ความรัก ประสบการณ์ความรักก็คือ จะ เมื่อก่อนคบผู้หญิงก็จะไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้ และทีนี้หันตัวมาคบทอมก็จะแบบ ทำคนแรกก็จะเข้ามาแบบ เหมือนแค่อยากมีอะไรด้วยแค่นั้น คนที่สองก็แบบ อยากมีอะไรด้วยแล้วก็ทำให้เรารักด้วยก็โอเคก็แบบก็รักเขาแต่เขาไปฟังเพื่อนเรามากกว่า แค่นี้ค่ะ
ใช่ นี่มีคำเดิมนั้นจะจะเปลี่ยน
เอามา ไม่คำเดิมเยอะมาก
คำมันหมดแล้วหรือเปล่าตัว
ๆไม่มันมีอีก
เหรอ อันนี้คือเล่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิตนะ อันนี้เขาเอาไปแล้วอันเนี้ย
เขานะ อันนี้
หนีเรียนเหรอ ถามว่าหนีเรียนเหรอ บ่อย บ่อยจน ไม่จบอะพูดง่ายๆไม่จบ แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็เรียนนอก
ทำตัวใหม่
นอกนอกระบบแล้วก็ทำตัวใหม่อะไรประมาณนี้ทางอื่น
นะบ้าง
ไม่ใช่ว่าไม่อยากเรียนนะ แต่ตอนนั้นมันเกเรมาก
ไม่มีเพื่อนคบ เราจะมาเล่าประสบการณ์เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยก็คือ มันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่แบบเชิงว่าสนิทกันมากๆแล้วทีนี้เขาแบบว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นแบบนี้
ใช่
ก็เลยแบบ อืมดีกัน
ใช่
เดี๋ยว กลับมาแล้วค่ะอ่าค่ะต่อไปนะคะ
อืมจะได้อะไรนะ อันนี้ทำไปแล้ว
มันก็มีหลายอันนะตัว
ผีหลอกเหรอ ไม่ส่วนตัวไม่เคยเจอผีแล้วก็ไม่เคยลบหลู่ทางนี้อยู่แล้วถึงจะไม่เคยเจอนะ
พี่เหรอก็ไม่มี ใช่เพื่อนเหมือนกันนะ
อันนี้ตัวมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เพราะเพื่อนมันก็ ความรักราบรื่นทุกคน เข้าโรงพยาบาลก็คือ
อืม
ตอนนั้นอยู่ประมาณปสองปสามหรือปไหนนี่แหละ อยากลองกินยานอนหลับของพ่อ ใช่คืออยากลอง กินยานอนหลับของพ่อแล้วทีนี้ก็ไปกินซัดเข้าไปสองเม็ดก็หลับแบบหลับไปเลยแล้วแม่ก็บอกว่า แม่ก็บอกพ่อว่าทำไม เราไม่ตื่นสักทีก็ปลุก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 แล้วก็ไม่ตื่นสักทีแล้วก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้ล้างท้องแล้วก็ได้เจาะน้ำเกลือ เป็นเรื่องที่ตลกมากๆ
ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ ส่วนมากมันจะหมุนมาเจอแต่อันเดิมนะเราก็จะหมุนใหม่
จังหวะจังหวะนะคะ
อืมเราจะตอบหมดทุกคำถามก่อน เข้าค่ายลูกลูกเสือเหรอ ประสบการณ์เหรอ มันมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่ามันเข้าปกติมันไม่ได้มีอะไรให้มาเล่าอย่างเงี้ย ไม่มีเลย ก็เคยก็เคยผ่านจุดนี้มาอยู่เข้าค่ายลูกเสือ
อ่า เข้าค่ายลูกเสือเหมือนกัน ใส่ชุดผิดวัน
อืม
ก็มีวันหนึ่ง เคยใส่ชุดเล่นไปโรงเรียน คือตอนนั้นเป็นป สี่ แล้วคือขี้เกียจอาบน้ำแล้วขี้เกียจไปโรงเรียน แล้ว ไม่ได้ตั้งใจว่าจะใส่ชุดผิดนะ ก็อยากใส่ชุดเล่นไปอ่ะ ก็แม่บอกว่า ถ้าขี้เกียจมากก็ใส่ชุดเล่นไปเลย แล้วก็ใส่ตามที่แม่บอก ครูก็ลงโทษ แค่นั้น มันเป็นเรื่องที่ตลกมาก
ไม่มีเพื่อนคบเหรอ มันไม่เชิงว่าไม่มีเพื่อนคบแต่ว่าตอนที่ยังเรียนอยู่อะไรประมาณนี้มันก็แบบ ผิดกันบ่อยหรือว่า บางวันก็ไม่ได้เล่นด้วยกันอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็มาเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีเพื่อนคบเลยอันนี้ก็ก็ไม่มี ก็ นั่นแหละปกติก็มีเพื่อนอยู่แล้ว
สำหรับคลิปเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าจะถามหรือ จะให้ทำอะไรก็เมนไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำนะคะ บ๊ายบาย